โอเคนะฮะ อาจารย์สรุปนะครับ contingency plan นะอันดับแรกคือนะเราต้องมีแผนฉุกเฉินนะเพื่อนะไม่ให้กระบวนการผลิตของเราเกิดการชะงักนะเพื่อความต่อเนื่องในส่วนของกระบวนการผลิตซึ่งในข้อกำหนดนะฮะระบุเอาไว้ 8 ข้อ 1. เครื่องจักรหลักเสียทำยังไง 2. ปัญหาที่มาจากซัพพลายเออร์ส่งของไม่ทันของมีปัญหาตกลงตกเรื่อง 3. ภัยธรรมชาตินะถ้าบ้านเราก็อะไรฮะ น้ำท่วมหลักๆนะ 4. เรื่องของไฟไหม้ 5. นะระบบ Facility มีปัญหาครับน้ำไม่ไหลไฟดับ 6. เรื่องของพนักงานขาดแคลนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ข้อที่ 6 ครับ บริษัทที่จ้างเอาซอร์สจะมีปัญหาเยอะสุดนะครับรายวันเนาะ7ครับโครงสร้างพื้นฐานมีอาคารสถานที่มีระบบน้ำลมไฟมีเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือมีระบบขนส่งแล้วก็มีในเรื่องของไอทีซึ่งในบางข้อมันก็จะซ้ำอยู่นะครับนะเราก็ระบุชัดเจนว่าโครงสร้างของเราตรงส่วนไหนที่คาดว่าจะมีปัญหาจะส่งผลต่อการผลิตนะครับ 8 การโดนโจมตีนะทางไอทีนะโดนแฮกเกอร์โดนเซิร์ฟเวอร์โดนไวรัสต่างๆครับ 8 ประเด็นนี้คุณจะต้องระบุครับว่าถ้ามันเกิดขึ้น แผนฉุกเฉินเราทำยังไงนะต้องแจ้งลูกค้าไหมนะต้องมีการแจ้งลูกค้าหรือแจ้งผู้เกี่ยวข้องไหมหยุดการผลิตไหมนั่นนู่นนี่ว่าไปนะครับนะ1เนาะ2ครับเขาบอกว่า แผนฉุกเฉินนะครับนอกจาก8เคสนี้นะซึ่งเป็นเคสที่เกิดนะเกิดภายในบริษัทเรา ต้องรวมถึงนะแผนฉุกเฉินที่เป็นไปตามความเสี่ยงและผลกระทบต่อลูกค้า ดังนั้นคุณต้องคิดต่อครับนอกจาก8ข้อนี้แล้ว ยังมีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างครับที่กระทบต่อลูกค้า ผมมองได้2เรื่องนะ1คือนะฮะส่งมอบไม่ทันถูกไหมกระทบลูกค้าไหมกระทบครับ2ลูกค้าเคลม reject กลับมานะเขาเราเคยเจอเคสเคลมไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะส่งไป 1,000 ลูกค้าเคลมกลับมา 1,500 นะฝากบัตรเก่ามาด้วยนะฮะ แซวแซวแซวนะอ่ะเคลมครับเนี่ย2ข้อนี้เป็นความเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่อลูกค้าดังนั้นจาก8เป็นเท่าไหร่ครับเป็น10นะครับ10ข้อความเสี่ยงที่คุณต้องเขียนแผนฉุกเฉินรองรับ ทีนี้เขาบอกว่า ความเสี่ยงทั้ง10ข้อนี้นะข้อที่4คุณต้องมีนะฮะการซ้อมด้วย แต่ก่อนจะซ้อมนะ ให้คุณไปข้อที่3ก่อนระบุและประเมินความเสี่ยงทั้งภายในและภายนอกความหมายคือให้คุณนำทั้ง10ข้อนี้ครับไปประเมินความเสี่ยงตามรูปแบบเมื่อกี้เลยเพื่ออะไรฮะเพื่อจัดลำดับความเสี่ยงว่า แผนฉุกเฉินเรื่องใดที่เป็นความเสี่ยงสูงสูงมากสูงปานกลางต่ำ นะถ้าเป็นความเสี่ยงสูง คุณอาจจะต้องนะมีการซ้อมปีละ1ครั้งก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเป็นความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงต่ำคือไม่อาจจะกระทบน้อยมากครับ คุณอาจจะซ้อมแค่1ครั้งในรอบ3ปีก็ได้นะเพราะแผนฉุกเฉินส่วนใหญ่แล้วเราวางเอาไว้เลย3ปีตามรอบใบ cer นะบางเรื่องที่มันเป็นความเสี่ยงสูงซ้อมทุกปี บางเรื่องที่เป็นความเสี่ยงปานกลางอาจจะ2ครั้งปีหนึ่ง2ครั้ง2ปีครั้ง ส่วนความเสี่ยงต่ำอาจจะซ้อมแค่ครั้งเดียวก็ได้นะดังนั้นผลการประเมินความเสี่ยงก็จะมาจัดลำดับก็จะมาอะไรฮะ ช่วยให้เรามีการวางแผนนะมีการซ้อมแผนฉุกเฉินวงเล็บตามความเหมาะสมความถี่ตามระดับความเสี่ยงนะซึ่งการซ้อมนี้นะฮะการซ้อมนี้นะ3 4การซ้อมเนาะเราต้องมีบันทึกการซ้อมด้วย มีแผนตัวที่4เนาะ1ความเสี่ยงภายใน2ความเสี่ยงที่กระทบลูกค้า3ครับหลักฐานการประเมิน4แผน นะครับ5ครับเมื่อมีการซ้อมเสร็จแล้วคุณต้องมีบันทึกการซ้อมด้วย นะก็เหมือนกับคุณซ้อมไฟไหม้อะก็จะมี report มาให้นะ มีบันทึกการซ้อมการซ้อมมี2อย่างนะ1เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆ2ครับ simulate สมมุติเหตุการณ์ขึ้นมานะครับนะดังนั้น คุณจะมาบอกว่าไอ้อาจารย์ไอ้เรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยมันไม่เกิดเลยผมก็ไม่ได้ซ้อมอ่ะน้ำไม่ท่วมอ่ะผมจะจ้างรถมาเทน้ำมันก็ไม่ได้ ไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับ เราใช้วิธีไหน การ simulate นะจำลองเหตุการณ์เนาะเหมือนเล่นหนังอะเนาะ ติดต่อใครอะไรยังไงนะเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่บันทึกแล้ว ข้อสุดท้ายข้อที่6สำคัญมากนะ ทบทวนแผนฉุกเฉินความหมายคือหลังจากซ้อมแล้วคุณต้องมาทบทวนหรือประเมินหน่อยครับว่าผลการซ้อมเป็นยังไง ขั้นตอนเครื่องไม้เครื่องมือวิธีการความพร้อมของคนความเข้าใจ ต้องมีผลการประเมินด้วยครับว่าหลังจากซ้อมแล้วมันผ่านหรือไม่ผ่านโอเคหรือไม่โอเคถ้าซ้อมแล้วบางข้อไม่โอเคเราก็ต้องอาจจะไปปรับในเรื่องของแผนฉุกเฉินใหม่ประมาณนี้นะอย่าลืมนะฮะดังนั้น6 1 2 3ข้อเดียวคุณแตกได้ถึง6 evidence นะครับ6หลักฐานนะ1แผนฉุกเฉินภายใน2กระทบลูกค้า3ผลประเมินความเสี่ยง4แผนการซ้อมนะ contingency yearly plan 5ครับเป็น record บันทึก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือจำลองเหตุการณ์แล้วแต่และ6ครับประเมินด้วย evaluation ด้วย ว่ามันโอเคหรือเปล่านะหรือต้องมีการปรับแผนนะครับประเมินโดยใครประเมินโดย multidisciplinary team หรือหน่วยงานคละแผนกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนะนี่คือความหมายของแผนฉุกเฉินนะครับมีคำถามไหมครับ